เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงจำช่วงเวลาที่เรากำลังจะหลับไม่ได้เลยสักครั้ง มันเป็นปริศนาที่แบบอยู่ใกล้ตัวเราสุดๆเลยนะครับ ในการสรุปข้อมูลชุดนี้เราจะมาสวมบทนักสืบกันครับ เพื่อไขคดีของช่วงเวลาที่หายไป ว่าทำไมเราถึงไม่มีวันจำวินาทีที่เราผล็อยหลับไปได้เลย ลองนึกภาพตามกันนะครับ คืนนี้แหละ ตั้งใจเลยว่าจะต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาให้ได้ว่า ไอ้จังหวะที่สติของเรามันวูบลงไปสู่การนอนหลับเนี่ย มันคือวินาทีไหนกันแน่ เพ่งสมาธิอย่างเต็มที่ ห้ามหลับ ห้ามกระพริบตา และผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมทุกที เราจำได้ว่าล้มตัวลงนอนจำได้ว่าหลับตา และภาพก็ตัดไปที่ตอนเช้าเลย พร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุก อ้าว แล้วช่วงเวลาคาบเกี่ยวตรงนั้นล่ะครับ มันหายไปไหน ทำไมมันไม่ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของเราเลย เอาละครับ ได้เวลาเริ่มการสืบสวนคดีช่วงเวลาที่หายไปกันแล้ว มาดูกันดีกว่าครับว่าสมองของเราเนี่ยซ่อนความลับอะไรเอาไว้บ้าง คือว่าอย่างนี้นะครับ ความเข้าใจผิดอย่างแรกที่หลายคนอาจจะมีก็คือ สมองเราไม่ได้ปิดสวิตช์ปุ๊บปั๊บเหมือนหลอดไฟนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆ ลดระดับการทำงานลงเป็นช่วงๆ เหมือนเราค่อยๆ หรี่ไฟลงช้าๆ มากกว่า กระบวนการนี้มันจะเริ่มจากส่วนที่อยู่ลึกๆ ข้างในสมองก่อนเลยครับ ส่วนที่ควบคุมเรื่องพื้นฐานของร่างกาย แล้วจากนั้นความง่วงถึงจะค่อยๆ แผ่ขยายออกมาที่สมองส่วนนอก ที่เราใช้คิดใช้รับรู้โลกภายนอกนี่แหละครับ และรู้ไหมครับว่ากระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลานานถึง ยี่สิบ นาทีเลยทีเดียว และในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านนี่เองครับ คือช่วงที่พีคที่สุดเลย มันเหมือนกับว่าเรากำลังจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าโซนสนธยาของสมอง ซึ่งก็คือระยะแรกสุดของการนอนหลับนั่นเอง ในทางวิทยาศาสตร์นะครับเขาเรียกสภาวะนี้ว่า เอ็น วัน sleep หรือบางทีก็เรียกว่าภาวะ hypnagogia ครับ มันคือช่วงสั้นๆ ที่เรากำลังก้าวข้ามจากความตื่นไปสู่การหลับ เป็นภาวะที่ความคิดของเราจะเริ่มฟุ้งๆ คล้ายความฝัน แล้วการรับรู้ความจริงมันก็จะเริ่มเบลอๆไป สิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือในช่วง เอ็น วัน เนี่ย มันเหมือนกับเราลอยอยู่กึ่งกลางระหว่างสองโลกเลยครับ คือสมองบางส่วนของเราน่ะ หลับไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่อีกหลายส่วนยังคงตื่นตัวแล้วก็ทำงานอยู่เลย เอาละครับ มาถึงไฮไลท์แล้ว เรากำลังจะมาเปิดเผยตัวการที่แท้จริง ว่าใครกันแน่ที่ทำให้ความทรงจำในช่วงเวลานั้นของเราหายวับไป ในสมองของเรานะครับ มันมีส่วนประกอบชิ้นหนึ่งชื่อว่าฮิปโปแคมปัส ลองนึกภาพง่ายๆว่ามันคือปุ่มบันทึกความทรงจำของสมองเราก็ได้ครับ ทุกประสบการณ์ทุกอย่างที่เราเจอจะถูกบันทึกไว้โดยส่วนนี้นี่แหละ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไอ้เจ้าเครื่องบันทึกความทรงจำในสมองของเราเนี่ย ดันรีบเลิกงานก่อนเวลาซะงั้น เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือ ในขณะที่สติของเรายังคงรับรู้ช่วงเวลาสุดท้ายก่อนจะหลับจริง ๆ เนี่ย มันไม่มีอะไรถูกบันทึกไว้เลย เพราะปุ่มบันทึกหรือเจ้าฮิปโปแคมปัสมันหยุดทำงานไปก่อนแล้ว พูดง่ายก็คือเทปความทรงจำมันไม่ได้เดินอยู่นั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะผลกระทบจากการเข้าสู่สภาวะนี้มันซับซ้อนกว่าแค่การไม่สร้างความทรงจำใหม่ครับ มันอาจจะหนักกว่าที่เราคิดไว้ซะอีก แล้วถ้าเกิดว่าการเข้าสู่สภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นนี้ มันไม่ใช่แค่หยุดการบันทึกความทรงจำใหม่ แต่ดันไปลบความทรงจำที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้ออกไปด้วยล่ะครับ เพื่อหาคำตอบนะครับ นักวิจัยเขาก็เลยออกแบบการทดลองที่น่าสนใจมากๆขึ้นมา เขาให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยจดจำข้อมูลชุดหนึ่ง จากนั้นก็ให้พัก สามสิบ นาที โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่มครับ กลุ่มแรกตื่นอยู่ตลอด กลุ่มที่ สอง ได้งีบหลับเข้าสู่สภาวะ เอ็น วัน และกลุ่มสุดท้ายหลับลึกลงไปถึงขั้น เอ็น ทู หลังจากนั้นทุกคนก็จะถูกทดสอบความจำอีกครั้ง เพื่อดูว่าใครลืมไปมากที่สุด และนี่คือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากครับ กลุ่มที่เข้าสู่ภาวะ เอ็น วัน Sleep เนี่ยมีอัตราการลืมความทรงจำที่เพิ่งเรียนรู้ไปสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งสูงกว่ากลุ่มที่ตื่นอยู่ หรือกลุ่มที่หลับลึกลงไปแบบเห็นได้ชัดเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบสิ่งที่เหมือนกับลายนิ้วมือของการลืมในสมองด้วยครับ มันคืออัตราส่วนระหว่างคลื่นสมอง สอง ชนิด คือคลื่นอัลฟาที่เกี่ยวกับสภาวะผ่อนคลายแต่ยังตื่น กับคลื่นเทตาที่เกี่ยวกับความง่วงซึมและการหลับตื้นๆ พูดง่ายก็คือ ยิ่งอัตราส่วนนี้ต่ำลง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเราง่วงมากขึ้นเท่าไหร่ ความทรงจำก็จะยิ่งถูกลบเลือนไปมากขึ้นเท่านั้นครับ นี่คือหลักฐานที่ชี้ชัดเลยว่า ความง่วงในโซนสนธยานี้แหละ มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการลบความทรงจำเลย แต่เรื่องราวกลับมีจุดหักมุมที่น่าประหลาดใจครับ เพราะในข้อเสียของการลืมเนี่ยกลับมีข้อดีที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่ มันคือจุดลงตัวของความคิดสร้างสรรค์นั่นเองครับ มีเรื่องเล่าว่าอัจฉริยะอย่างโทมัสเอดิสันและศิลปินสุดแนวอย่างซาลวาดอร์ดาลีเนี่ยเขามักจะงีบหลับ โดยถือของไว้ในมือ พอพวกเขาผล็อยหลับ ของก็จะหล่นลงพื้น เสียงที่ดังขึ้นก็จะทำให้พวกเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เพื่อรีบจดบันทึกไอเดียแปลกใหม่ที่มันผุดขึ้นมาในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นนั้น แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันได้ผลจริง ๆ เพราะมันช่วยเพิ่มโอกาสในการเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้มากถึง สาม เท่าเลยทีเดียว ในงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ เขาพบว่าผู้เข้าร่วมที่ได้เข้าไปอยู่ในสภาวะ เอ็น วัน Sleep แค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะครับ มีแนวโน้มที่จะค้นพบวิธีแก้ปัญหาที่ซ่อนอยู่ได้มากกว่าคนที่ตื่นอยู่ตลอดเวลาถึง สาม เท่า ดังนั้นเราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนเลยครับ ไอโซนสนธยา เอ็น หนึ่ง เนี่ย มันอาจจะทำให้เราลืมความทรงจำที่เพิ่งเกิดขึ้นก็จริง แต่มันก็ช่วยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ ในขณะที่การหลับลึกลงไปในขั้น เอ็น สอง เนี่ย จะช่วยให้ความทรงจำของเรามั่นคงขึ้น แต่ประโยชน์ด้านความคิดสร้างสรรค์นั้นก็จะหายไปด้วย ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากๆเลยก็คือ การที่สมองของเราล้มเหลวในการจดจำช่วงเวลาก่อนหลับนั้น แท้จริงแล้วมันคือข้อผิดพลาดของระบบ หรือมันคือคุณสมบัติพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อล้างกระดานในสมองให้ว่าง แล้วเปิดทางกับความคิดสร้างสรรค์กันแน่ครับ